สวัสดีค่ะ 同学们好สวัสดีผู้ปกครองและสวัสดีนักเรียนชั้นอนุบาลสองทุกคนเลยนะคะ วันนี้ค่ะมาเจอกับเราซื้อมีน่าอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราซื้อนะคะจะมีคำศัพท์นะคะ เกี่ยวกับอวัยวะนะคะมาฝากนักเรียนทั้งหมดสี่คำนั่นเองนะคะมามีมาฝากนักเรียนทั้งหมดสี่คำนะคะ แต่ก่อนที่จะไปเริ่มนะคะ จุดประสงค์ของการเรียนในวันนี้ค่ะ คือให้นักเรียนได้ฝึกออกเสียงนะคะคำศัพท์ได้อย่างถูกต้องตามหลักการออกเสียงนั่นเองค่ะนักเรียนคะทีนี้นะคะนักเรียนยังจำได้ไหมคะว่าในครั้งที่แล้วค่ะนักเรียนเนี่ยได้เรียนรู้อะไรไปบ้างคะจากคลิปการสอนของเราซื้อค่ะ ได้เรียนรู้วัฒนธรรมของประเทศจีนใช่ไหมคะได้เรียนรู้คำศัพท์คำว่าอะไรไปบ้างนะคะ คำว่า กี่เพ้าและอีกคำหนึ่งเลยคะ อังเปานั่นเองนะคะบางคนเนี่ยถ่ายคลิปแล้วก็ชูอังเปาให้เราซื้อดูด้วยนะคะน่ารักมากๆเลยค่ะนักเรียนค่ะทีนี้นะคะอ่าวันนี้นะคะที่เราซื้อพูดไว้ต้นคลิปนะคะว่ามีคำศัพท์เกี่ยวกับอวัยวะในร่างกายนะคะมาฝากนักเรียนทั้งหมดสี่คำนะคะนักเรียนค่ะมาดูคำศัพท์คำแรกกันดีกว่าค่ะคำแรกค่ะนักเรียนดูรูปนะคะ รูปนี้ค่ะเป็นรูปของอะไรคะ รูปของตานั่นเองนะคะตาเนี่ยในภาษาจีนนะคะออกเสียงว่าเหยียนจิ้ง เหยียนจิ้ง อ่ะอันนี้คือตาของเรานะคะนักเรียนลองออกเสียงตามเราซื้อนะคะเหยียนจิ้ง เยี่ยมมากค่ะนักเรียนคะเหยียนจิ้งเนี่ยแปลว่าตานั่นเองนะคะคำศัพท์คำต่อไปค่ะนักเรียนดูรูปนะคะ รูปนี้คือ หูนั่นเองนะคะอ่าหูนะคะภาษาจีนนะคะออกเสียงว่าเอ่อตัว เอ่อตัวแปลว่าหูนั่นเองค่ะนักเรียนคะเอ่อตัวแปลว่าหูนะคะนักเรียนค่ะนักเรียนออกเสียงคำศัพท์คำนี้ตามเราซื้อค่ะเอ่อตัว เยี่ยมมากค่ะนักเรียนค่ะเอ่อตัวแปลว่า หูนั่นเองนะคะต่อไปค่ะคำศัพท์คำต่อไปค่ะนักเรียนดูรูปค่ะ รูปนี้เป็นรูปของจมูกนั่นเองนะคะคำว่าจมูกเนี่ยในภาษาจีนนะคะออกเสียงว่าปีจือ ปีจือปีจือแปลว่าจมูกนะคะนักเรียนออกเสียงคำศัพท์คำนี้ตามหมอซื้อค่ะปีจือ เยี่ยมมากค่ะไฟช้างค่ะและคำศัพท์คำสุดท้ายค่ะนักเรียนดูรูปภาพค่ะ รูปนี้เป็นรูปของปากนั่นเองนะคะคำว่าปากในภาษาจีนออกเสียงว่าโค โค โคเนี่ยแปลว่าปากนั่นเองค่ะนักเรียนค่ะนักเรียนออกเสียงคำศัพท์คำนี้ตามเราซื้อนะคะโค เยี่ยมมากค่ะนักเรียนคะเฟยช้างฮาวทีนี้นะคะ เดี๋ยวนักเรียนนะคะ ลองฝึกพูดคำศัพท์นะคะ ตามหลักซื้อนะคะ ตั้งแต่หู ตา จมูก และปากนะคะ นักเรียนลองทำมือด้วยนะคะ ชี้ไปที่อวัยวะที่เราซื้อกำลังจะพูดคำศัพท์ด้วยนะคะ เดี๋ยวนักเรียนยกมือขึ้นมานะคะ ด้านขวามือของนักเรียนนะคะ จากนั้น ชูแค่นิ้วชี้นะคะ จากนั้นไปที่หูก่อนค่ะ เอ่อตัว นักเรียนพูดตามเราซื้อค่ะ เอ่อตัว เยี่ยมมากค่ะ ต่อไปนะคะ ชี้ไปที่ตาของนักเรียนค่ะ อ่าคำนี้นะคะออกเสียงว่าเหยียนจริง นักเรียนออกเสียงตามเราซื้อค่ะเหยียนจริง เยี่ยมมากค่ะ ต่อไปนะคะ ชี้ไปที่จมูกของนักเรียนค่ะ อ่า นักเรียนคะ จมูกออกเสียงว่า ปีจือ ปีจือ นักเรียนออกเสียงตามเราซื้อนะคะ ปีจือ เยี่ยมมากค่ะนักเรียนคะ ต่อไปนะคะ อวัยวะคำศัพท์คำสุดท้ายนะคะ ก็คือคำนี้ค่ะ โคอ่า นักเรียนชี้ไปที่ปากของตัวเองค่ะ โค นักเรียนนักเรียนออกเสียงคำศัพท์คำนี้ตามเราซื้อนะคะ โค เยี่ยมมากค่ะนักเรียนคะเพื่อช้างค่ะทีนี้นะคะเราซื้อนะคะจะให้นักเรียนนะคะ ได้ฝึกพูดคำศัพท์นะคะ โดยการอัดคลิปมานะคะ นักเรียนเลือกคำศัพท์แค่สองคำนะคะ แต่เวลานักเรียนเลือกคำศัพท์แล้วเนี่ย สมมตินักเรียนเลือกคำว่าหูและตานะคะ นักเรียนต้องเอานิ้วนะคะ ชี้ไปที่หูและตาของนักเรียนด้วยนะคะ เช่นแบบนี้เลยนะคะอ่ะ你好我叫你好老师我叫ตามด้วยชื่อเล่นของนักเรียนนะคะ และนักเรียนนะคะ พูดคำศัพท์นะคะ ถ้าสมมตินักเรียนเลือกคำศัพท์คำว่าหูก็พูดว่าเออตัวหูเหยียนจริงตาแบบนี้เลยนะคะ และพูดปิดท้ายคลิปด้วยนะคะนักเรียนคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ภาษาจีนของเราซื้อก็มีเพียงแค่นี้ค่ะ และเจอกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะสำหรับวันนี้ใจเจียนค่ะ